โอเคครับ พบกับผม บีมจากช่อง Gard Game World นะครับ ตอนนี้อยู่ deck Magic World นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่ง list Magic World ชุดนี้กันเลย <coughs> โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับ deck Magic World ของผมนะฮะไส้ในก็คือแฮร์รี่ นี่คือ deck แฮร์รี่นะครับ นี่คือ buddy นะ ผมใช้เวทมนต์ buddy นะ การ์ดใบนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เป็น buddy นะ เอ่อเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอะร่ายการ์ดเวทมนต์แล้วการ์ดเวทมนต์นั้นอะลง drop ให้เอามาเป็นสมบัติของเรานะ โอเค เราก็ใส่สี่เลยนะ ใบนี้ อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นเวทมนต์ปกตินะ มันจะคือเมื่อร่ายใช่ไหม คือร่ายเสร็จก็คือ หากเรามีการ์ดใบนี้ หากใบนี้เป็น buddy นะ หาก buddy ของเราเป็นเวทมนต์เราก็เอาการ์ดใบบนสุดของฝ่ายตรงข้ามอะมาคว่ำเป็นสมบัติของเรานะ ก็คือแค่นั้นอะร่ายเป็นสมบัติแต่ buddy ของเราต้องเป็นเวทมนต์ด้วยนะ ก็คือตัวมันนั่นแหละ โอเค นะเริ่มเลยฮะแฮร์รี่ของเรานะ call cost นะ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะ ระหว่าง Attack Phase สองฝ่ายนะ จ่ายหนึ่ง gauge นะ ถ้าเราจ่ายแล้วจั่วหนึ่งใบแล้วดูสี่ใบบนสุดของคู่แข่งนะนำ สองใบ จากสี่ใบนั้นอะไปวางไว้สมบัตินะ พอวางไว้สมบัติเสร็จแล้วเราก็จะ เอาสองใบที่เหลือไปใต้กองนะ ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะฮะความสามารถนี้ ก็เราก็ call แฮร์รี่มายับยับอะเพราะว่าใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งก็คือตัวละหนึ่งครั้งอะ แค่นั้นแหละ อืม ก็เก่งดีแฮร์รี่ แล้วก็ใบนี้นะ จอมโจรมายานะ เป็นแฟนโทมาเรียนะ ลุกแมน ก็คือการ์ดใบนี้นะ เมื่อเอ่อเราสามารถใช้ความสามารถการ์ดใบนี้ได้ เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะ ก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามหากเรามีจอมโจรมายาดาโกใบอื่นอยู่บนสนามนะ เรานำใบบนสุดเข้าสู่ gauge นะ และจั่วหนึ่งใบ และถ้าในสมบัติผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอ่ะมีสองใบหรือมากกว่าจั่วอีกหนึ่งนะ และถ้ามีสี่ใบหรือมากกว่านะ ไอ การ์ดสมบัติอ่ะในหีบสมบัตินะ ก็ได้ triple attack นะ ก็ deck นี้คือ monster น้อยมาก <laughs> แล้วก็จะมีใบนี้นะที่ผมใส่นะ จอมโจรมายาผู้มีหลายหน้านะ Twenty Funny นะ การ์ดใบนี้ก็คือเอามาตีนะ เพราะการ์ดใบนี้ call cost ก็คือนำ monster เอ่อ โจรมายาดาโกรนะ บนสนามหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้า soul การ์ดใบนี้จะจ่ายสอง gauge นะ มันสามารถ counter call ได้นะการ์ดใบนี้นะ ถ้าคู่แข่งมี สมบัติเวทมนต์นะ เราก็จะ call การ์ดใบนี้โดยจ่าย call cost นะ จากบนมือก็คือ counter call นั่นแหละ หากคู่แข่งมีการ์ดสมบัติสี่ใบหรือมากกว่าการ์ดใบนี้ได้บวกสอง critical นะ และหากมีหกใบมากกว่าได้บวกหนึ่งหมื่นนะ power หนึ่งหมื่นและ defense หนึ่งหมื่นหากแปดใบหรือมากกว่าการ์ดใบนี้ได้รับ quad double attack quad double attack ก็คือตีสี่รอบ ประมาณนั้น การ์ดใบนี้ก็มี move soulguard แล้วก็ counter attack นะ เก่งนะ โอเค แล้วก็มาดูฮะ จอมโจรมายาใต้ผืนฟ้านะ มอนอาคาวินนะ การ์ดใบนี้ก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเราสามารถนำ monster จอมเอ่อโจรมายานะ ดาโกหรือ เอ่อคือนำเรานำแฮร์รี่อ่ะขึ้นมือหรือว่าเราจะนำ item ขึ้นมือก็ได้นะ แล้วการ์ดใบนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์นะ ระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนะ เราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะ แล้วก็ถ้านำกลับขึ้นมือก็ call การ์ดที่มีไซส์สองสูงกว่าจากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบนะ ก็คือกลับขึ้นมือปุ๊บแล้วก็ได้อีกหนึ่งใบ ก็คือ call อะไรก็ได้เหมือน counter call นั่นแหละ ส่วนการ์ดใบนี้นี่เออเป็น item ที่ดีมากนะจ่ายหนึ่ง gauge จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะ epic cost นะ หากคู่แข่งมีสมบัติสี่ใบหรือมากกว่านั้น การ์ดนี้และ monster จอมโจรมายาของเรา ทุกใบไม่ถูกทำลายและแนะนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถคู่แข่งนะ หากมีหกใบหรือมากกว่านะไอสมบัติอะการ์ดทุกใบบนสนามอะสามเอ่อดาโกนะ จอมโจรมายาของเราทุกใบ จะตีผู้เล่นแบบตีข้ามหัวมันเป็นเอ่อไอ้นั่นอะไอ Shadow Dice อะอันนั้นก็คือตีข้ามหัวนั่นแหละ อันนี้ใส่สอง อันนี้สี่ อันนี้สองนะฮะ แฮร์รี่สี่ แล้วก็ตัวนี้สี่ อันนั้นก็สี่ฮะ เป็น buddy หนึ่งใบโอเคเนี่ย monster มีแค่เนี้ย monster มีอยู่ห้าใบ โอเค เอ้ยสองสี่เออ มีอยู่ มีอยู่สี่ตัวนี่หว่า monster มีอยู่สี่ตัว แล้วก็มีเวท item โอเคครับ แล้วก็ไปเจอเวทกันเลย เวทน่าจะเยอะหน่อยโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวทมนต์แล้วนะ ดูดิครับ เวทมนต์แม่งเยอะ เยอะแบบเยอะจัดอะโอเค เราไปดูใบแรกกันเลย ที่ผมใส่นะ ก็จะมีนี้ฮะ Fishing Suffer นะ ก็ถ้าคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์นะ เราก็ rest บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะ แต่ถ้ามีสมบัติเวทมนต์หกใบหรือมากกว่า rest ทุกใบนะ ก็ผมใส่การ์ด rest มาเยอะมาก เพราะว่าเอาไปสู้กับ Time Dragon นะ เพราะว่า Flag Time Dragon นี่โดน rest ได้ด้วยนะ ไม่มีการ rest อะแล้วก็โอเค การ์ดใบนี้ฮะ เป็น ใส่สี่นะใบนี้แล้วก็ Steve Time We Say Goodbye นะ เป็นเคาน์เตอร์นะ หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์อ่ะสองใบ หรือมากกว่านะ นำใบบริสุทธิ์เราเข้าสู่ gauge และจากนั้นถ้าหากมีสี่ใบหรือมากกว่าจั่วสองถ้ามีหกใบมากกว่าฮิวสองหน่วยและถ้าเรามีถ้ามีแปดใบหรือมากกว่ายิงสองหน่วย ได้ทุกอย่างนะใส่สามนะใบนี้แล้วก็เวทเซตเอ่อเป็นการเวทสามัญนะใส่สามนะ ก็คือไล่ได้เมื่อเรา เมื่อ turn นี้เราทำการไล่เวทมนต์แล้วนะ ดูใบประสุทธิ์สองใบนำหนึ่งใบ จากที่ดูขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge นะใส่สามนะใบนี้ แล้วก็ Nice One นะครับจ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองไม่มีอะไร แล้วก็ Holy Magic ใส่สองฮะขี้เกียจอธิบายมากเลยอันนี้คือแบบสามัญสามัญแล้วอ่ะ อันนี้มันเยอะมากจริงๆนะนำการ์ดเวทมนต์อ่ะสามใบบนสุดอ่ะ เอ่อได้นำการ์ดเวทมนต์สามใบ ถ้าเรานำการ์ดเวทมนต์จาก drop เข้ากองสามใบใช่ไหมเราจะได้ อ่า นำสามใบเพื่อนำการ์ดสองใบเข้าสู่ gauge ก็คือถ้านำสามใบเราจะได้สอง gauge และถ้าเรา และได้พลังชีวิตสองหน่วยแต่ถ้าเรานำเข้าหกใบหรือมากกว่าเราก็จะได้จั่วสองเพิ่มอีกและถ้านำเก้าใบหรือมากกว่าก็จะได้สร้างความเสียหายสามหน่วยอีก ก็ประมาณนั้น แล้วก็นี่ครับ Fake Out นี่ผมนี่กว่าจะหาซื้อมาได้นี่ก็ตึงเปี้ยอยู่นะก็คือ นำการ์ดเวทจาก drop ไปเรียงใต้กองและยกเลิกการโจมตีจั่วหนึ่งใส่สองครับ การ์ดใบนี้ทูดาเลนะเอ้ยเทลูคาเลนะ ก็ใส่สองเพราะว่าเอามาแค่เอามา rest มอนฝ่ายตรงข้ามสองใบแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร อันนี้ก็ตัดเวทนะใส่สอง ส่วนการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อ เออคู่แข่งทำการโจมตีจ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำ monster จากบนสนามเรากลับขึ้นมือแล้วยกเลิกการโจมตีนะแล้วถ้าคู่แข่งมีสมบัติ เวทมนต์หกใบหรือมากกว่าจบ turn นี้ทันทีนะ จนจบ turn นี้ความเสียหายเราลดลงสามนะ ใส่สอง แล้วก็การ์ดใบนี้ผมจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ที โอ ไม่ต้องใส่เลยก็ได้แต่ผมใส่มันหนึ่งนะเพราะผมไม่รู้ใส่อะไรนะเพื่อจ่ายหนึ่ง gauge จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนำ monster จาก drop ขึ้นมือนะ แล้วก็นี่ฮะเป็นเวทเซตนะ My Funny Venus นะ ความสามารถของเอ่อ จอมโจรมายาดาโกนะทุกใบของเราไม่ถูกยกเลิกนะ และถ้ามีเอ่อเมื่อสมบัติเวทมนต์อ่ะถูก ถูกวางบนสนามคู่แข่งนำใบประสุทธิ์เข้าสู่ gauge และจั่วหนึ่งนะชาร์จจั่ว การ์ดใบนี้ก็เซตได้นะก็คือการ์ดทุกใบบนสนามเรา power บวกหนึ่งเอ่อเผ่ามังกรเทพเนาะเราไม่สนใจนะ เราสนใจแค่นี้เมื่อเริ่ม turn คู่แข่งก็เลือกการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ สนใจแค่นี้ แล้วก็นี่ดอยอทีใส่มาหนึ่ง เอ่อ buddy box ใส่หนึ่งเก่งแล้วก็ไม้ตายใส่สามไม้ตายก็คือถ้าเราโจมตีใช้พวกจอมโจรมายาดาโกโจมตีไปแล้วสองครั้งในเกมเนี้ยเอ้ยใน turn เนี้ย เราจ่ายเอ่อแล้วเราทำลายสมบัติเวทมนต์บนสนามคู่แข่งกี่ใบก็ได้นะก็ทำลายให้หมดแล้วจ่ายสอง gauge แล้วก็ยิงหนึ่งหน่วยตามจำนวนสมบัติเวทมนต์ที่เราทำลายไป ทำลายสิบใบก็ยิงเขาสิบหน่วยแค่นั้นเอง ก็หมดแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น list จอมโจรมายาดาโกของผมนะ แฮร์รี่โอเคแล้ว เจอกันครับบ๊ายบายอันนี้ก็หมดแล้วสำหรับที่ผมบอกคลิปที่แล้วของดากอนเอ่อของทามดากอนว่าผมจะจัดจอมโจรมายาผมก็จัดแล้วนะฮะ แล้วคนที่ขอที่ถามว่าขายจอมโจรมายาไม่ขายนะเพราะผมก็เล่นฮะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าสมบัติคืออะไรอะไรพวกนั้นนะนี่เดี๋ยวผมจะมาเอ่อมาบอกนะความสามารถของ ว่าสมบัติคืออะไรแล้วมันเล่นยังไงนะอย่างเช่นอันนี้เป็น deck ฝ่ายตรงข้ามแล้วผมมีแฮร์รี่ผมใจกองใจ gauge แล้วก็ call มา พอ call แฮร์รี่นะ แล้วก็ก็เข้าเอ่อมีแฮร์รี่แล้วก็มีอีกสักใบหนึ่งอย่างเช่นเป็นตัวเกรดหนึ่ง เอ่อตัวนี้ นี่เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เลย เป็นตัวนี้ครับ เป็นแฮร์รี่แล้วก็มีตัวนี้นะ อ่ะ แล้วเมื่อเรา call แฮร์รี่เราก็เข้า Attack Phase เลยครับ พอเข้า Attack Phase ความสามารถแฮร์รี่จะเกิดนะฮะความสามารถแฮร์รี่บอกว่า จ่ายหนึ่ง gauge อ่ะแล้วเราก็จ่ายไปหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่ง gauge อันนี้เป็น deck ฝ่ายตรงข้ามอันนี้คือ deck ฝ่ายตรงข้ามนี่ deck เราเนาะจ่ายหนึ่ง gauge นะแล้วก็ เปิดสี่ใบ เปิดสี่ใบเลย แล้วเราก็ดู ดูได้นะว่าสี่ใบนี้คืออะไร อ่ะแล้วอย่างไหนอ่ะถ้าสมมุติว่ามันเป็นอันนี้มันเป็น deck ที่ผมแตกออกมานะถ้าแบบว่า คุณไม่ชอบใบไหนอ่ะคุณไม่ชอบ Royalty คุณก็แปะไม้ตายแล้วก็ Royalty เข้าไปแล้วที่เหลือไปใต้กองอะไรงี้ พอไปใต้เอ่อนี้ผมจะวางไว้บนจริงๆมันต้องไปใต้กองนะผมขี้เกียจแตะใหม่นะโอเคอ่ะอันนี้สมมุติว่าเป็นใต้กองเนาะ โอเคเนี่ยอันเนี้ยสี่สองใบที่อยู่ตรงนี้ก็คือสมบัติเวทมนต์ก็จะอยู่ในสภาพความนี้นะ เออประมาณนี้แล้วก็ใช้เทคตัวนี้นะดูดเอ่อเอาตัวเองกลับขึ้นมือแล้วก็ call แฮร์รี่อีกมาสักใบหนึ่งแล้วก็แฮร์รี่ตัวนี้ตุยใช่ไหมก็จ่าย gauge จ่ายอะไรเนาะจ่าย call cost ก็จะ call แฮร์รี่ลงมา แล้วความสามารถแฮร์รี่ก็จะทำอีกเปิดสี่ อ่าเปิดสี่แล้วก็แปะสอง ที่เหลือใต้กอง โอเคก็แปะไปก็จะเขาตอนนี้เขาจะมีสี่แหละ อืม พอเขามีสี่อ่ะแล้วทำไมเขาแล้วบางเผื่อคนบางคนสงสัยนะไอ้ที่เทคด้านล่างเคาน์เตอร์ของแฮร์รี่นะมันบอกว่า เอ่อ จ่ายหนึ่ง gauge นะ แล้วก็ดูสี่ใบบนสุด แล้วก็เลือกการ์ดสองใบจากในนั้นคว่ำนะ และที่เหลือไปใต้กอง ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะอ่ะคนบางคนอาจจะงงตรงนี้นะ ผมเผื่อเผื่อเผื่อมีนะ ก็คือมันแค่เฉพาะตัวนี้ครับ ถ้าเราลงตัวใหม่เป็นแฮร์รี่ตัวใหม่มา เราก็ยังใช้เทคมันได้อยู่นะ ถึงมันจะติด once per turn ก็เถอะมันจะเหมือนเทคของแวนนะ ที่ติดวันเอ้ยที่ติด once per turn ของแวน แต่ถ้าเรา call ตัวใหม่มาก็จะเท่ากับไม่ติดนะ ก็จะเท่ากับเราจะใช้ไอ้ความสามารถ once per turn ของอีกตัวหนึ่งได้นะ แต่เราจะใช้ตัวเดิมซ้ำไม่ได้นะ เราต้อง call ใหม่เท่านั้น อะไรประมาณนั้น โอเคครับ แล้วนี่ก็ขอจบการแนะนำ deck เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย